อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม เอ ดี ได้อีกแล้วนะจ๊ะเออวันนี้เราก็ มาจับเป็นตำแหน่ง carry นะครับผม ตอนนี้ก็เล่นเป็นลินดิสนะ rank Supreme ครับน้องชายเออก็มาดูกันครับว่าตอนนี้เราจะเล่นได้ไหมนะ เออเรามาแก้ทางแบทแมนนะอันนี้คือผมแบบ first pick เลยนะครับ เพราะแบทแมนหลุดนะและทีมผมแบบไม่มีใครขอด้วยนะผมก็เลยแบบกดลินดิสมาเลยนะครับเพราะว่ายังไงอะแบทแมนไม่เป็นตัวโกงอยู่แล้วนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามนี่ค่อนข้างแบบ โกงนะ อาญานะแบทแมนนะแต่ว่า ต้องมาดูนะครับว่าเราจะไหวหรือเปล่าน้องชายเออเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะโดนกดดันอยู่นะอย่างหนักแน่นอนโอเคจัดไป ครับต้นเกมมาก็เริ่มอัพ skill สองมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมไม่ออกดูดเลือดนะตอนนี้ ไม่ค่อยมีตัวหนาๆเท่าไหร่นะครับ จริงๆผมขึ้นทารอนได้นะตอนนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทารอนไม่ใช่ทารอน Broken Spear นะครับจอเกาะฟ้านะ โอเค ตอนนี้เราสามารถเล่นได้นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่หนานะโอเคครับอัดคลิปเรียบร้อยนะ จัดไป เช็คไว้ก่อนนะครับตอนนี้ช่วงเล่นเอลสูนะค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะครับในช่วงต้นเกมนะ คือต้องบอกว่าลินดิสเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบยืนเลนง่ายนะทุกคนถ้าเราไม่เน้น trade นะ เราต้องพยายามเน้นฟาร์มเป็นหลักนะครับ ถ้าเราไป trade เนี่ยต้นเกมลินดิสเนี่ยสู้ตัวไหนไม่ค่อยได้เลยนะ ยากมากนะ ต่อซะหน่อยโอเคครับ เราเอาพลังแฝงอาเชมี่มานะครับก็ต้องพยายามตอดเอาเงินสักนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเขามากับ roam ที่ดีกว่านี้อาจจะแบบกดดันเราได้เยอะนะ โอเค เฮสุยิงนกนะ นี่โดนแบทข้าวแล้วครับ ส่วนตอนนี้เราก็ไม่มี mage ด้วยนะครับกบเป็น mage นะเฮ้ย เวอร์โอเคครับ น่าจะโดนลานนกน่าจะไม่ได้นะ โอเคไม่ได้โอ้ ไอเวน <laughs> โอเคครับ อุ้ย คมเกินน้อง เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยกระตุกกระตุก โอเค ก็เนี่ยครับโดนกดดันประมาณนี้นะนี่ยิ่งเจอเอลสูแม่นๆก็เล่นยากเลยนะ เฮ้ยสวยนะเนี่ยโอ้โหแต่ก็น่าจะได้แค่นั้นนะครับอาญามันน่าเกาะได้นี่ ไอเวน โอเค คือตอนนี้ไม่มี mage ด้วยนะ มีกบเป็น mage แต่ค่อนข้างจะยากนะครับ ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะ เอลสูนี่เขาก็ first pick มาเหมือนกันนะครับ คือแบบ เขาก็แก้ทางตัวหลายตัวอยู่แล้วนะ เออ ฝั่งผมก็กดลิงกดกบมาสบายละทีนี้ ฝั่งโน้น ชิลเลยนะ โอเค ไม่ไหวนะ เฮ้ย มึง flick ด้วยมีไม่รอดนะกบผมบอกเลย ผมไม่มี damage ขนาดนั้นที่จะสามารถปิดสกอร์ได้นะ นี่ตายไปละ คือ damage เราไม่ได้แรงจัดขนาดนั้นนะครับ ต้นเกมนะ ลินดินนี่ค่อนข้างจะเป็นตัวที่แบบกลางเกมเลยนะครับ ถ้าโดนกดดันนี่เล่นยากมากนะ แต่ว่าก็สามารถเล่นได้ถ้าคุณฟาร์มเป็นนะครับ ถ้าคุณหาเงินได้ก็เล่นได้อยู่ดีนะ เออ มันเป็นตัวที่แบบต้องรวยอ่ะ เอาง่ายๆนะ นี่คลิปตัวนี้ไม่ได้เลย พลาดไม่ได้ เฮ้ย เวอร์นะ โอเค ผมไปตัดตัวเล็กนิดนึงนะ ลิงเขาอยู่ล่างนะ ให้เขาเอา dark ไป เราก็จะได้เล่นสบายขึ้นนะ โอเค ฝั่งตรงข้ามมันเป็นวันเดอร์ด้วยแหละ มันเลยไม่ค่อยแบบพิ้วกับอาญาเท่าไหร่นะครับ อาจจะเก่ง fight นะ แต่ว่า โยกลำบากนะ เออ เพราะวันเดอร์มันก็ไม่ได้เร็วนะครับ เป็นตัว late game ด้วยนะ จัดไป เฮ้ย สวยนะ โอ้โห แม่งสิ่งอีกละ <laughs> สิ่งตลอดนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร ก็ฟาร์มไปยาวๆนะ เดี๋ยวผมไปตัดตัวเล็กเขานะครับ โอเค แกแกเคลียร์แท็บแล้วนะ แล้วก็ตัดตัวเล็กสักหน่อยนะครับ เพื่อความรวยนะครับน้องชาย เอสุ โอ้โห กูกะแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย เกือบละ เอาเรื่องนะแก๊ก โอเค ใจเย็นนะ กบล้อรวบได้นะ แต่ผมว่าน่าจะยากว่ะ อาญามันมีอันติมีเกาะหัวด้วยนะครับ ขอตัดป้อมหน่อยแล้วกัน เฮ้ย สวย เอ้ยดึงสวยนะ ได้เดี๋ยวอย่างงี้ โอเค โอ้โห มีวีค ถอยเลยนะ ตาย กูไปละ ถอยเลยเพื่อน ถอยทับนะ ตายนะอย่างงี้ เอ้า แก๊กไม่ฟิกมาผม เมื่อกี้ผมกะจะฟิกแบบไปช่วยด้วยนะ มาเลยเฮีย กูให้สองน่ะ <laughs> กูหลอกนะครับ ป้อมนี้ต้องปล่อยนะทุกคน ไม่ได้อยู่แล้วนะ กันไม่ได้นะ แต่ผมอยากได้คลิปอะ แต่ว่าไม่ไม่ไหวหรอก โอเค เดี๋ยวตัดตัวเล็กก่อนนะครับ ฟอร์เรนไม่ไหวนะ เข้าไปนี่ โอ้โหเฮียฟอร์เรน เสียแข็งฟรี เอาเลย เฮ้ยได้อยู่ โอ้โห โอเค เอซูแข็งนะ ดีผมไม่ฟิกไป ไอ้เฮียวันเดอร์เวอร์ ไอ้สัตว์ เวอร์นะ เอาแม่งนี้ โอเค ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรนะครับ พยายามเน้นฟาร์มไปก่อนนะ ช่วงต้นเกมนะครับ อันนี้เราโดนกดดันมากนะ คือถึงเราจะแบบว่า เลือกตัวมาแก้ทางเขาก็จริงอะ แต่เขาก็ค่อนข้างจะแก้ทางเราเยอะเลยนะ เออ ฝั่งผมมาแหละ เลือกตัวแปลกๆนะครับ โอเค อันนี้ลิงก็ยังไม่ได้มาเติมผมเลยนะ ก็พยายามฟาร์มไปก่อน เฮ้ย สวยนะ ไอ้แค่แก๊กดึงโคตรแม่น โอเค เค wave ไปก่อนนะครับ แจมแมวน้องโอเคครับได้คีย์ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยเฮ้ย กูให้แกกรับมาเลย ได้หมดถ้าสดชื่นน้องโอ้โหเฉียวหัว โอเคครับ เฮ้ย โอเคครับผมตัดคีปป่าลิงเลยนะ คือผมเข้าใจอยู่แต่ว่าลิงเขาไม่มาแก๊งผมเกินนะ บางทีเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองนะครับอันนี้ผมกด solo rank นะ ฝั่งเราก็น่าจะแบบกดมาคนกดมาเป็นคู่นะครับผมมาคนเดียวนะ ไม่เป็นไรเพราะเราตึงเกินนะครับเราถึงกดคนเดียวนะเอ้ย จัดไปเปล่าอะไรเฮียก็ไม่มีเพื่อนเล่น เฮ้ยได้แบทนะ เล่นได้นะกบวิ่งรวบเลยนะครับ อ้าวกบไม่เอาอ่ะ โอเคเปิด map ไปก่อนเลยนะเวลาเขาเข้าพุ่มจะได้เห็น ไปไหนอะไรเฮียนี่ไงสัตว์ตายซะกูได้ฆ่าแล้ว โอเค นี่ครับอย่างที่ผมบอกนะ ถ้าได้ฆ่าตัวหนึ่งบอกเลย score kill ตัวหนึ่งนี่แบบ เกมกลับมาแน่นอนนะอันนี้เขาอยู่ล่างหมดนะเราดูจาก minimap เอานะครับแบทแมนก็ตายแล้วด้วยนะ แล้วก็เคลียร์บนไปเลยยาวๆนะครับเดี๋ยวผมเอามังกรให้เพื่อนดีกว่านะได้ป้อมด้วยนะ หรือควรไปเอากลางวะ ไม่เป็นไรเฮ้ยตายหมดเลยอะสวยนะ โอเค แจ่มนะเดี๋ยวผมไปตีมังกรให้เพื่อนดีกว่านะครับ อันนี้เราก็ค่อนข้างจะรวยนะเพราะว่าเราแบบเน้นฟาร์มเลยนะไม่ไม่ไป fight กับเพื่อนเลยนะครับ คือลินดิสเนี่ยถ้าไม่ไม่เกิดไม่รวยนี่แบบเล่นยากมากนะผมแนะนำนะครับเล่นให้รวยนะถ้าโดนกดดันอย่างนี้อย่าพยายามไปฝืนเล่นนะครับพยายามเล่นหาเงินก่อนนะ จัดไป ก็พี่มันนี่ดีเม็ดส้มน้องชายเออ ไอ้ที่ส้มไม่ส้มก็ดูเอา <laughs> เฮ้ยชิ้นนี้มาอีกละ ผมไปเคลียร์ wave นะผมผมจะพยายามไม่เล่นมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเคลียร์ wave ล่างดีกว่านะ เพื่อความรวยนะครับน้องชาย เออผมแท็กหมดนะผมไม่สนเนี่ยอ้าวแก๊กเล่นแล้วนะครับเฮียเลย wave creep มาอีก wave นะ เราก็มาเคลียร์ก่อนนะครับ โอเค คือมันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เราไม่มี mage ไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าแก๊กดึงไม่สวยจริงก็ไม่ได้ไม่ไหวนะครับเอ้ย สวย ผมปิดได้อยู่ อ่ายาตาย ตายดิเฮียได้หมดนะเอาดิเล่นปะล่ะ โอ้ไม่กล้าเล่นกับกูดิเวน โอเคตัดฟ้าเขาเลยนะครับ เก็บ stack ไปนะเดี๋ยวก็ต้องมีคนมากันเลนอยู่แล้วนะนี่มาละโอ้โหนึกว่าเอลสุ มาเลยโอ้โหเลือดโลอย่างงี้ก็ปาดทีเดียวสิครับน้อง โอเคนึกว่าเอลสุจะมานะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมต้องรีบถอยนะเผื่อแบทแมนเขามานะ จัดไปเดี๋ยวเก็บ stack เคลียร์ wave นี่ไอ้เชยโอ้โห ไอสัตว์สวย มาเลยโอ้โหไม่รอดครับ ถึงเราจะแก้แบทแมนก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นแล้วเราโดนบูมแมลงยังไงเราก็รอดยากนะเออโอเคเพื่อนตามได้ไหม ไม่ถอยก็ได้นะโอเค เอาดิ ดูได้กบมึงจะทำยังไงโอเคแก๊กมานะ เฮ้ยแก๊กดูดเปล่า เฮ้ยแกโคตรสวยนะครับเออแกโคตรตึงนะของจริงโอเคตอนนี้สกอร์มาสามตัวเราก็ค่อนข้างจะเล่นสบายนะ โอเคให้เพื่อนตี dark ไปเลยนะครับ จัดไปตังเราก็หกพันนะค่อนข้างจะรวยนะครับถึงจะโดนกดดันนะแต่ว่าผมพยายามแบบไม่ fight ไง หาตังเอานะเออคือ Lindis ถ้าจะเล่นให้เล่นให้ง่ายจริงๆก็คือต้องได้ item สักสองชิ้นนะครับ เนี่ยได้ item แบบคีย์ใหญ่ Slick Sting อย่างเงี้ยนะครับจะเล่นง่ายละนะ เออ โอเคเดี๋ยวผมก็เคลียร์เลนไปก่อนนะครับ ทีมผมเล่นยากตรงไม่มี mage นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเคลียร์บนนะวันเดอร์อยู่กลางด้วย ตอนแรกว่าจะไม่เคลียร์ลึกนะครับเพราะว่าวันเดอร์เราไม่เห็นไง แต่นี้เขาอยู่กลางนะ เล่นได้นะรอรอจังหวะนะครับเรา เอ้ย เอาเด สวย เอาเดครับเอาเดครับแตก ไปไหนอะไรโอ้ยหายนะโอ้โหโอเคสวยนะ โคตรสวยจัดไฟนี้นะ แจ่มเลยนะครับ เอ้ยเอ็นล่างได้นะ เขาตายกันสี่ตัวด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์ล่างนะ เดี๋ยวเอา creep เลนนี้ก่อนไอ้ให้ creep ที่ฟ้านะมาฟ้าก่อน เอ็นได้นะเนี่ย ทำเป็นเล่น โอเค เคลียร์ไปแบทแมนมานะ อ้าวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ไม่รอดดิครับโอเคได้ดาบแดงแล้วนะ เบอร์ชุดเดียวหายหมดนะครับผมบอกเลย item สายนี้นะเฮ้ยอย่าเพิ่งจบได้ป่ะเพื่อน มาเลยนี่ไอ้อุ้ยหายนะมาเลยโอ้โหอาญา แม่แม่งเป็นอมตะพอดีนะไม่งั้นเกมยังไม่จบนะเนี่ยผมไกลจะยังไม่จบเกมนะเอออุตส่าห์แบบฟาร์มมาตั้งนานนะครับผมโอเค ก็จบเกมแบบที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่น Lindis นะ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้บ้างนะครับผมก็ สำหรับการเล่น Lindis เนี่ยผมจะแนะนำในเรื่องของการฟาร์มเนาะเป็นเป็นหลักนะครับ Lindis อะถ้าจะเล่นให้ง่ายเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยต้องทนฟาร์มไปก่อนนะครับพยายามให้ได้ item สองชิ้นอะคีย์ใหญ่กับ Slick Sting นะครับก็คือคีปเซนติกับ Slick Sting เนี่ยจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะเออส่วนตอนนี้เราเจอแบทแมนเนี่ยถึงจะแก้ทางแบทแมนได้ก็จริงนะครับคือเราแค่แบบรอเห็นตากระพริบแล้วเราก็เปิด map ใช่ไหม แค่นั้นอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการเล่นแต่ว่าการที่เราจะโดนแบทแมนล้วงง่ายๆก็คือถ้าเราโดนบูมแมลงยังไงเราก็ไม่รอดอยู่แล้วนะเออก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Lindis นะแนวทางการเล่นนะเวลาเราโดนกดดันก็เล่นประมาณนี้เลยนะครับ Lindis เป็นตัวละครที่เล่นคนเดียวได้อยู่แล้วนะครับ carry มันมีตัวที่สามารถเล่นคนเดียวได้อย่างเช่นไฮยาเตะ Lindis เนี่ยมันจะสามารถเล่นคนเดียวได้ง่ายนะเพราะว่ามันเร็วนะครับเออเวลาโดนกดดันมันจะสามารถแยกไปดันแยกไปฟาร์มง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราโดนกดดันเนี่ยเราก็จะสามารถแบบหาเงินง่ายเนาะเออโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไปแล้วน้องชาย